เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม ฟันปลอมหลุด ไม่แน่น เคี้ยวไม่ได้ พูดไม่ชัด ยิ้มก็ไม่มั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมหน้ายุบ ดูแก่จัง เพราะจริง ๆ แล้วหลังถอนฟัน กระดูกใบหน้าจะยุบตัวลงเร็วมาก เกิดการ sunken face หรือว่าหน้าโทรมแล้วก็หน้าตอบ นอกจากนี้เนี่ยผิวหนังของเราเนี่ยก็ยุบหย่อนคล้อย เพราะว่าไม่มีฟันแล้วก็ไม่มีกระดูกค้ำเอาไว้ หนึ่งในตัวเลือกที่ช่วยได้ก็คือการทำ All on 6 คือการฝังรากฟันเทียม 6 ตำแหน่งรองรับฟันชุดใหม่ทั้งขากรรไกร การรักษาด้วย All on 6 ทำให้ได้ฟันติดแน่น ฟันไม่หลุด ฟันไม่โยก เคี้ยวได้ดี ยิ้มสวย ออกงานสังคมเนี่ยเป๊ะปังกันไปเลย แล้วยังช่วยพยุงรูปหน้าให้กลับมาดูเต็มมากขึ้น อยากกลับมามั่นใจอีกครั้ง หมอแพมและหมอปรางขอแนะนำให้เริ่มต้นจากการเติมฟันนี่แหละค่ะ เปลี่ยนได้มากกว่าที่คุณคิด หมอแพมและหมอปรางเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านรากฟันเทียม พร้อมดูแลทุกคนด้วยหัวใจ นำเทคโนโลยีการรักษาจากอเมริกา จบการศึกษาจาก Tufts University ที่เมืองบอสตัน พร้อมจะเสกฟันและรอยยิ้มสวยๆให้กับทุกคน แล้วพบกันนะคะ